กดแล้ว ไม่ติดเลย
เดินจุ่มหมีแล้ว
น่ารัก
นะครับน้องหมีน่ารัก
เห็นมีไหมคะ
เสียดายเขาก็จะไม่เห็นกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นิดขอโทษที่ทำให้รอนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากคือแบบว่า สวัสดีค่ะ ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยไม่สามารถเอาขึ้นจอโปรเจคเตอร์ได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ
สู้ๆค่ะ
ขออภัยสู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะ
น้องๆดีใจแย่เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ